ในคลิปที่แล้วนะครับผมเราก็ได้หาหลัก10ล่างไปแล้วนะครับผม แอดก็พาดูหลัก10ล่าง ชน7สูตรนะครับ แล้วคลิปนี้นะครับก็จะพามาดู หลักหน่วยล่างนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็ฟังคำเตือนกันสักนิดหนึ่งนะครับผม คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณจากสถิติย้อนหลังคาดคะเนความน่าจะเป็นเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นคัดสูตรหวยเด็ด Channel หน่วยล่างนะครับคลิปนี้นะครับชุดนี้ก็จะเอามา6สูตรนะครับเอามาชนกัน6สูตร ดูซิว่า6สูตรนี้เขาจะเดินต่อไหมนะครับ จะเดินต่อที่กี่สูตรหรือว่าจะเดินต่อทั้งหมด หรือว่าจะเดินแบบไหนยังไงนะครับ ก็มาดูกันนะครับผม เหมือนเดิมนะครับผม0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นี้นะครับก็แทนค่านะครับ แทนค่าหลักหน่วยล่างในแต่ละหลักนะครับ ข้างล่างช่องว่างตรงนี้นะครับ0ถึง9ชนกี่ตัวนะครับชนกี่สูตรเราก็จะเอามาไว้แถวล่างนี้นะครับผม หน่วยล่างนะครับชน6สูตรงวดประจำวันที่16นะครับกันยา65นะครับ จะมาดูกันว่าจะมีตัวไหนที่ชนกันบ้างจะชนที่กี่ตัวนะครับผมตัวไหนควรน่าจะเป็น นะครับ <coughs> เราจะมาเริ่มจาก เลข0นะครับผม จะมีกี่สูตรนะ1 2 3 0มี3สูตรนะครับ1มี1 2 3 4 5 6 1มี6สูตรนะครับ2มี1 2 3 4 5 2มี5สูตร3มี1 2 3 4 5 3มี5สูตร4มี1 2 3 4 4มี4สูตร5มี1 2 5มี2สูตร6มี1 2 6มี2สูตร 7 1 2 3 7มี3สูตร8 1 2 3 4 8มี4สูตร9 1 2 3 4 5 9มี5สูตรนะครับ ตัวที่ชนกันเยอะที่สุดนะครับ จาก6สูตรนะ ก็จะมี1นะครับ1ชนที่6สูตร เพราะฉะนั้นก็จะให้เด่นหลักหน่วยล่างอยู่ที่6 1นะครับโทษที1ชน6สูตรนะครับผมหน่วยล่างนะเด่น หน่วยไม่ต้องเขียนเพราะว่าหัวข้อมันมีอยู่แล้วนะครับ ให้เด่นไปที่1นะครับ แล้วก็ ที่ชน3สูตรก็จะมี5สูตรครับ ชน5สูตรพูดผิดพูดถูก2ชน5สูตร3ชน5สูตร9ชน5สูตร ตาไปมองทางอื่นก็ไป อ่านซะ ก็จะมี2 3 9นะครับ ที่เป็นตัวรองนะ2 3 9ทีนี้เราก็จะเอามาจับคู่กันเลยนะครับผม หลัก10ล่างในงวดในคลิปที่แล้วนะครับแล้วก็ได้ทำไว้ใน ก็ได้อยู่ที่ นะครับนี่10ล่างนะครับงวดประจำวันที่16เดือน9นะครับ เด่นอยู่ที่5นะครับ รอง3 6 7นะครับเราก็จะเอา5 3 6 7นี้ไปตั้งเป็นหลัก10แล้วก็จับคู่กันกับ หลักหน่วยล่างนะครับเราก็จะเอาจับทั้งหมดนี่เลยนะครับเอาทั้ง1แล้วก็2 3 9นี้ด้วยนะครับเอาที่ตัวรองด้วยนะ ก็มันไม่มีอะไรแน่นอนเนาะบางครั้งบางทีตัวรองอาจจะเข้า ก็ได้นะครับตัวเด่นอาจจะเข้าก็ไม่มีใครทราบได้นะครับเราก็จับคู่กันไว้ ก็ไม่ถึงกับเยอะมากนะครับเพราะว่าหลัก10ก็ได้4เนาะหลัก10ก็ได้4ตัว หลัก หน่วยก็ได้4ตัวนะครับผม จับคู่กันแล้วก็จะได้อยู่ <coughs> ประมาณนี้นะครับผม ก็จะเป็นคู่ชุดนะครับ2ตัวล่างตรงนะครับงวดประจำวันที่16เดือน9 65นะครับ หลัก10นะครับได้ที่5 3 6 7หลักหน่วยนะครับได้อยู่ที่1 2 3 9จับคู่กันนะครับก็จะได้อยู่ที่51 52 53 59นะครับ51 52 53 59 31 32 33 39 31 32 33 39 61 62 63 69นะครับ61 62 63 69 71 72 73 79นะครับ71 72 73 79นะครับผม ทั้งหมดนี้นะครับก็จะได้อยู่ที่4 4 16คู่ชุดนะครับ ก็จะได้อยู่ที่16ชุด16ชุดตรงนะครับผมสำหรับเลขล่างนะ2ตัวล่างตรง51 52 53 59 31 32 33 39 61 62 63 69 71 72 73 79นะครับ16คู่ชุดเนาะ4 4 16คู่ชุด ทีนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับแล้วเราก็จะนะ เอาแต้มรวม มาตัดนะครับแล้วก็ เอาไปประกบชนกันกับ เด่นล่างชนแต้มรวมด้วยนะครับ ในคลิปหน้านะครับดูซิว่าเขาจะเหลือกี่ชุดจะได้ที่ตัวไหนนะครับ ก็หนึ่งในนั้นจะมีตัวที่ใช่รางวัลหรือเปล่านะครับ และจะมีตัวที่สมาชิกชอบหรือเปล่านะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องใช้ดุลพินิจของแต่ละท่านนะครับพิจารณาดูถ้าชอบก็ นำไปใช้นะครับผมถ้าไม่ชอบก็มองผ่านไปนะครับผม ก็ หลักสูตรแต่ละสูตรก็ อาจจะเข้าหรืออาจจะเดินต่อ <coughs> อาจจะไม่เดินต่อก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับผม ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมให้มากๆนะครับ ก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายนะครับชอบค่อยนำไปใช้เนาะ ประกอบการเลือกซื้อสลากกินแบ่งนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ ดูไว้ก่อนดูไว้เฉยๆนะครับผม ก็ขอบคุณที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณครับ